สบายดีท่านผู้ชมสบายดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนเด้อมื้อนี้เมียวกับมาลุยเดี่ยวคนเดียวนะทุกคนลุยเดี่ยวจะไปเมืองไซภูทองนั่นเอง ไปหยังนั่นติเมียวจะไปสมัครเน็ตจ้ะทุกคน อุ้ยโอ้โหบอกเสียงดังไปหรือบ่เนาะได้ยินเสียงโตตึกป้า โอ้ย มาอยู่คนเดียวกลางสะพานจ้ะทุกคน ตอนนี้อยู่สะพานบ้านสีสว่างนั่นเอง ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง จะไปจะไปสมัครเน็ตรายเดือนเพราะว่าเมียวแต่ปกติเมียวใช้แต่บัตรเติมเงินเนาะ บ่ไหวแล้วเปลืองเปลืองแฮงทุกคน ได้ยินเสียงนกบ่บรรยากาศดีดีแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวมันเอ้าฮ้อนไปโอเคทุกคนเดี๋ยว และนี่ก็คือเส้นทางที่เหมียวจะไปข้างหน้านะคะ เส้นทางนี้ก็จะผ่านบ้านห้วยขยอง แล้วก็จะผ่านไปต่อบ้านโพนทัน โพนทันเสร็จก็จะไปถึงนาคำ นาคำก็จะไปบ้านโพนต่อนะคะ สามสี่หมู่บ้านจ้ะ เส้นทางที่เหมียวไปจ้า ใครไปได้เหมือนเหมียวก็ดีมากเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องกลัวค่ะ ประเทศเราไม่น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ ไปคนเดียวก็ได้จ้ะ ป่าธรรมชาติมากเลยจ้ะแถวนี้
ซื้อ
ตอนนี้เมียก็มาฮอด unitel แล้วนะทุกคน มาสมัครเน็ตรายเดือนเดือนละแสนกีบแล้วก็มาพ้อน้องสาว
เดือนละแสนกีบ
น้องสาวเพิ่นก็อยากเฮ็ด YouTube คือกันเนาะแต่เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าสิช่องหยัง <laughs>
ยังคิดอยู่
อยากเฮ็ดช่อง YouTube
เราก็กำลังพยายามอยู่เนาะ
แม่นแต่กำลังถามรายละเอียดอยู่ทุกคน ตอนนี้กำลังสิสมัคร Gmail ให้เพิ่นใหม่
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
ฝากติดตามเด้อติดแต่บ่ยัง
เนาะ ประเทศแล้ว
บ่เฮ็ดแล้ว
ตอนนี้ยังเห็นมาแล้ว
บ่เฮ็ดแล้วเด้อทุกคนถ้าเฮ็ดบ่แล้วก็ยังบ่ทัน
ประเทศแล้วอยู่เด้อ
จังสิมาดูอีดอกจ้า อยู่สถานที่ตั้งอยู่บ้านโพน อยู่ต่อหน้าวัดพระธาตุโพนเลยเด้อทุกคน
มาแวะชมธาตุโพนได้
แม่น
ก็มาแวะนำผู้เฮ็ดอยู่นี่เลย
ชื่อแนวใดน้อผู้เฮ็ด
ชื่อนางน้อยเด้อสิรินเด้อ
นางน้อยเนาะ
โดยนางน้อยไปเว้ากับคนเลย
<laughs>
เพราะกันนั่งลงภูเก็ตเอ้ย
พอดีเมียวก็เลยมาตั้ง YouTube ให้น้องต่อเนาะน้องก็จะเฮ็ด YouTube นะทุกคน แต่ว่าสิซื้อช่องหยังนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ <laughs>
ตอนนี้ยังสับสนแฮง
ตอนนี้ตอนนี้น้องยังงงๆอยู่
เพราะว่าเป็นมือใหม่เนาะ
แต่ก็พอนั่งได้ดอกพี่น้องเพราะว่าอากาศเย็นแต่ถ้าอยู่ข้างนอกโอ้บ่ไหวแฮงอ้าวอยู่ในเย็น เมียวก็บ่เคยสมัครรายเดือนจ้าเทื่อมีแต่หมู่บอกว่ามันคือบ่สมัครรายเดือนว่าซั่นนะมันคุ้มกว่าได้เด้อก็เลยลองมาซะพี่น้อง มาลองเบิ่งเดือนละแสนลองเบิ่งอาจจะบ่ถึงเดือนเนาะอาจจะบ่คือแบบบ่คือในประเทศไทยเนาะในประเทศลาวเราสิเป็นแบบ ก็คือเหมือนซื้อความไวความแรงแล้วก็เบิ่งมันก็สิคุ้มกว่าเติมเงินนั่นนะทุกคน แต่ว่ามันก็มีทางเลือกใหม่ๆใหม่ๆไปเรื่อยๆแต่กี้เนาะยอมรับว่าโอ้ยจักสิสมัครแนวใด สมัครสามมื้อบ่ฮอดสามมื้อซ้ำบางเทื่อเบิดคลิปละบัด งงแฮงเลยพี่น้องเบิดคลิปละบัดโหลดลงมาเบิดเลย ตอน ถ่าน้องสาวอันนั้นอยู่ ถ่าน้องสาวใส่ใส่รหัสให้อยู่
เขาก็ว่าเขาใส่อีเมลถืออยู่นะมันคือบ่มันคือบ่มันคือว่าเขาใส่บ่ถือ
ว่า
นี่ อีเมลตัว คือว่าถืออยู่ เนื้อตัวทั้งเทิงเป็น Gmail พากันนั่งใส่ไปเลยได้
ออก
ยังบ่ได้ได้ซองอยู่ได้อันสิผากซองเลย สิผากซองมันยังตั้งซองบ่ได้
ไปกันจะออกก่อนสุด ไป
อืม Gmail คือว่าถือแล้วนะ
ไป Google Chrome ก่อนจ้า
ยากกว่าเพิ่นเนาะ
อืม อ่าลืม Gmail
แค่นี้แต่มันเรียกคนนั้น สาวลุยเดี่ยว
แต่ตัวนี้ได้เนาะ ได้เนาะ
ตัวนี้นะ
อืมตัวนี้ได้เนาะ
มันคือว่าบ่ถือแม่นมันก็ใส่ตัวนี้แหละ
นี่ก็ได้อยู่
C
แล้วที่รหัสตัวไหนดอกรหัสตัวไหนก็
รหัสบ่เอาเอาเขียนนี่รหัสตัวตัวนี้ตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่
แม่
น้อยมานี่
พิมพ์เสร็จ
มันมีแอปเดี๋ยวเนาะต้องมีแอปเดี๋ยวเนาะ
เนาะใส่เอาใส่ตามอันเลยใส่ตามที่เขา
อันนี้เขาขาเรื่องเขียนแอปว่ะ
เอาเอาแล้ว
อันนี้
น้องลืมรหัสเจ้าของแล้ว
อันนี้คือว่าเขียนแอปหรือขาววะ
น่าจะเป็นข่าวพอน่าจะบ่มีแอด
แน่บ่ถือ
บ่ถือสิบ่
เดี๋ยวน้อย อืมก็โก้ยบ่ได้ซองดอกเบิ่งค่ะ บ่ซองเด้
ลืม ลืมรหัสจะสมัครตรงไหน ลืมรหัสแล้ว ลืมรหัสเจ้าของขาพิมพ์หรือว่าใส่แอดแล้ว
แอดคือยัง
ยังบ่ได้บ่
เอาเข้าไป
เบิ่งลองใส่ได้รหัสเครื่องนี้เด้อ บ่ได้เป็นวรรคมันบ่
บ่
ทำก็ได้ลองเบิ่งลองเบิ่งกัน
นะ
ยังบ่ได้ เอ้ยเมื่อกี้ก็รหัสนี่เนาะ
แม่นกำลังนี่ ตัวนี้ตัวเก่าแม่นน่ะจ้ะ
ได้แล้วจ้ะทุกคน <laughs> กู้กู้ให้เรียบร้อยแล้วได้แล้วเห็นแต่ยังบ่มีคนติดตามเดี๋ยวจะตั้งชื่อช่องว่า เอ่อตั้งชื่อว่าได้ดีนะ เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้น้องก็จะเอาชื่อว่าได้นะ
จ้ะเอาโลด
<laughs> จักกระโดดดอกไปว่าจัก
เอาโลดจั่งใดก็ได้เอาสิ
อ้ายเผื่อเผื่อสิได้พี่น้องผ่านไปโดนเติบ
อ้าวเลยยัง
เผื่อกู้รหัสใหม่
ซ่องซ่องสีดังบ่
ช่องสีดังพี่น้องช่องสีดังนี่ผ่าน
ก็เลยยากแน่
หลายเติบ อ๋อ
เอาเหือออกเลยบ่
สาวสาวหน่อยสาวหน่อยสาวหน่อยดงหมักไฟเนาะ
อืม
สาวหน่อยดงหมักไฟดีกว่าเนาะจำง่ายดี
เออ
เนาะคิดว่าเนาะทุกคนสาวหน่อยดงหมักไฟ
เอาแนวนี้ก็ได้ดงมาไฟในนอก
อืมบอกเอาเอาสื่อเลยดีกว่าสาวหน่อยดงหมักไฟ
เอากลับคืน เออเอานั่นน่ะก็ได้
สื่อสื่อตัวหน่อยนะเนาะ
แม่น
สาว
ชื่อ
หน่อย
ดง
หมากไฟ
ตัดไว้ตัดแหน่ได้จะมาลงได้ อย่าได้มันลืม
แต่ว่าต้องหาคลิปลงหาเอาหูปใส่เรา หาเอาหูปใส่คนเดินเอาหูปหนาเอา
อืม
สมัคร Gmail ให้ใหม่ทุกคนสมัคร Gmail เอารหัสใหม่เบิดซุอย่างเลยกู้ใหม่บัญชีใหม่เบิดซุอย่าง
เออเอาใหม่เบิดเลย
แม่นใหม่แบบบัญชีแบบเอารหัสใหม่แต่ว่าคือให้รหัส Gmail ยังอยู่ตัวเก่าใส่รหัสตัวเก่าเพราะบ่อยากตั้ง Gmail ใหม่เนาะก็เลยเอารหัส Gmail ตัวเก่าแต่ว่ารหัสผ่านเอาตัวใหม่
อืมจะใช้หูปตัวอยู่
กู้คืนสองสามเทื่อ
หูปตัวอยู่หน้าอยู่ใช่ไหม
ติดฝากติดตามด้วยทุกคนส่องสาวหน่อยดงหมากไฟ
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
เป็นภาษาไทยโดยแต่ว่าต้องแต่ว่าต้องลงคลิปด้วยนะต้องลงคลิปก่อนลงคลิปดูๆแม่นแล้วก็มาเม่นในช่องเอื้อยไว้
โดยโดย ไปหาถ่ายสักก่อน โดย เออเจ้าหน้าสิขอไปติดตามก่อน
แม่นมาเม่นมาเม่นในช่องเอื้อยแล้วเอื้อยสิอ่าปักหมุดให้
เออ
กับมาเม่นในช่องเอื้อยแล้วเอื้อยสิปักหมุดให้แล้วคนเห็นก็เพิ่นก็จะเข้ามาติดตาม
โน่อันอันนั้นซะก่อนเบิ่งหารูปใส่ซะก่อนบ่แล้วมาเปลี่ยนได้บ่รูปนี่
อืม รูปนะ
แม่น
ได้
เราบ่มีรูปเลย
ตอนเขาไปเม่นในช่องเอื้อยเอา
โน่ รูปตัวอยู่ไร่อยู่นา
มาเดี๋ยวเอื้อยเฮ็ดอันให้ก่อนเอื้อยเข้า Google Chrome ให้ก่อน
เอารูปตัวอยู่กับแม่ก็ได้แหละ
ได้ให้ตอนเดี๋ยวเอื้อยจะเข้าอัน Chrome ให้ก่อนไปหลังบ้านให้ก่อนยังบ่ทันได้เข้าหลังบ้าน
คันเราเขาลองมาแล้วจะอัพได้บ่สมมุติว่าสิไปอัพอัพมัน
ได้
มาอัพอยู่พี่บ่
แม่นค่ะอันนี้เขาหลังบ้านมันสิมีแบบว่า มันมันสิเป็นอีกลักษณะหนึ่งคืออันอันนั้นนะ แบบอันตั้งค่าราสร้างรายได้
อืม
หลังบ้านก็คือเราเข้าคอมประมาณเราเข้าคอม
อืมบัดนี้แล้วบัดสิรวย
ซอยสนับสนุนเนี่ยเด้อพี่น้องซอยสนับสนุนน้องเนี่ยเด้อ
สร้างรายได้ต่างๆบัดสิ บัดสิรวยเด้อ สนับสนุนเด้อ
อันนี้คือขั้นตอนการสั่งรายได้นะทุกคนจริงๆเมียวก็อยากสอนนะทุกคนถามผู้ใดแบบว่าเมียวบ่ได้คิดเงินบ่ได้คิดคำแบบซอยสอนกันไปเนาะคนลาวคือกันนะ หลายขั้นตอนนะจ๊ะพี่น้อง
เพื่อสิเลือกเอาอยู่นี่
สกุลเงินเอาเป็นดอลลาร์สกุลเงินเป็นดอลลาร์
ประมาณสิฮอดชั่วโมงกว่าๆฮอดชั่วโมงแล้วบ่จ๊ะ แล้วก็จะมา
แม่นเลือกเลือกอันอันนั้นเลือกช่องแบบตัวหนึ่งก็คือเลือกประเทศไทยเนาะเพราะว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในประเทศไทยนะทุกคนแต่ว่าเขตปกครองน่ะถามว่าคือคือเหมียวสมัครอย่างเนาะเขตปกครองเหมียวเลือกเขตปกครองลาวแต่ว่า partner น่ะตั้งอยู่ไทย ไทย
คือเราสบายอัพก็สบายดอกบ่ได้เติมเงิน
แม่
บริษัทแอดให้
<laughs>
อัพอย่างเดียว
หมายเลข อ่าหมายเลขโทรศัพท์
สิรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการเฮ็ดเวียกของ Unitel บ่แบบนี้แหละ
จุกใจอาจจะมีส่วนลดเนาะคิดว่า
แม่
<laughs> โอเค ประเทศลาว เบอร์โทรประเทศลาว หลายหลายผู้หลายคนนะพี่น้องที่ให้เมียสมัครให้บางคนก็สมัครแล้วก็เขาเจ้าก็จักสิถ่ายหยังลงเขาเจ้าก็ว่าหั้นนะนะ
อืม คือสิมีดอกไอ้สิถ่ายดำไร่ดำนาลงไปแนวนั้นแหละ
มันคือหาเรา แม่ดำไร่ดำนาก็ถ่ายลงไป ไปแต่ว่าลาวอยู่ในซุ่ม
สิพามาเบิ่งสาว Unitel แต่ละมื้อเขาเจ้าเว้าหยังกัน
<laughs> สาว unitel มีแต่คนงามๆเด้อ
สาว unitel นี่พาพามาเบิ่งเขาเจ้าแต่ละมื้อเขาเจ้าเฮ็ดเวียกกันแนวใด
อื้อหือ ไปหาประเทศลาวเด้อบัดนี้ลายตาบ่ฮู้ว่าจะไปหาประเทศลาวบ่เห็น
เด้ เบอร์ อันนี้มันเป็นเบอร์ของใคร
ตอนแรกก็แบบดีใจแฮงทุกคนว่าอ้อเฮ็ดให้น้องผ่านแล้วตอนแรกอันยังอัน รหัส Gmail จำบ่ได้
แบบ มันยากแฮงกว่าหมู่นะตั้งแต่ตั้งมา
เบอร์หมายเลข
ของน้อยยากกว่าหมู่ จดรหัสอีกแล้วนะ
อันนี้จดไว้ก็ได้
นี่
จดไว้ซื่อๆอัน
สองหนึ่งสองเจ็ดเก้าเจ็ด
สองหนึ่งสองเจ็ดเก้าเจ็ด โอ้ย อันนั้นซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้บอกเลขเด้อ
ออกอีหลีหมดเลยเก้าเจ็ดนี่
สองหนึ่งสองแล้วก็สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองเจ็ดเก้าเจ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
สมมุติเราอัพ เขาไปอัพอยู่ไส อัพอันคลิปนะ
อัพคลิปหน้าอัพในวิดีโอปกติเราก็ได้แล้วอันนี้คือเอื้อยเฮ็ดการสร้างรายได้บัดทีนี้เหลือแค่นี้เด้อบัดทีนี้มันสิ
เออ
หนึ่งพัน คนติดตาม ก็ลงคลิปกันอีก คลิป สี่พัน ชั่วโมง
อืม
อันนี้อันนี้บ่ฝากไปเห็นหยังมาเลยให้มันอยู่ซื่อๆก่อนก็คือได้นะทุกคนก็คือรอถ่ายคน หนึ่งพัน ติด หนึ่งพัน คนติดตามกับ สี่พัน ชั่วโมง อันนี้ก็คือแบบ
คันผ่านตัวนี้แล้วจังได้เงิน
ผ่านตัวนี้ก็ยังบ่ได้เงินผ่านอันนี้ก็ยังแบบว่ายังรอการอนุมัติอีกสามขั้นตอนส่งขอพินอีก
เออ สมมุติอันเพิ่นอนุมัติให้แล้วเราต้องเฮ็ดหยังต่อ
เอ่อคันคันคันผ่านกฎเดี๋ยวถามเอื้อยก็ได้แต่มันยังหลายขั้นตอนอยู่มันยังมีการส่งอีกสามขั้นตอนแล้วก็ส่งขอพินการโฆษณาเนาะคนว่าเฮามีติดลิขสิทธิ์บ่บ่ให้ถ่ายเพลงเพลงอิหยังที่มันเป็นเพลงลับบางเทื่อมันก็ติดลิขสิทธิ์ก็เฮาก็ทำผิดกฎแล้วสิสร้างรายได้บ่ได้
เออ เออ
บางเทื่อมันก็เนาะอันนี้คือเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันแล้วเด้อตัว
มีแต่เราอัปคลิปลงเลยเลยแบบนี้เนาะ
ตัวหลังบ้าน แม่นซุมอัน Google หลังบ้านตัวนี้น่ะบ่ต้องเฮาไปบ่ต้องไปมีความเคลื่อนไหวหยังมันมีแต่เฮามีหน้าที่ลงคลิปไปก่อนอันนี้คือเอื้อยเฮ็ด
เออ
หลังบ้านเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้บ่ต้องไปสนมันมีแต่เราไปสนอยู่
แม่น
YouTube เรา
แม้แต่เราไปสนอยู่ YouTube มันตัวนี้บัดนี้มีแต่เฮานี่ลงคลิปลงหยังเฮาเลือกรูปก็เลือกรูปเลือกรูปจังซี่ไปก่อนก็ได้รูปโตแม่นบ่
แม่
เอาตรงรูปจังซี่ไปก่อนเด้
โอ้ยมันก็สิเต็มจอเพิ่นบ่
ติดจังซี่ก็ได้ สิก่อนพอให้คนเห็นหน้าเฮา
อืม
ไปทำมีรูปงามๆเฮาจะเปลี่ยนเองก็ได้เดี๋ยวบัดเขาบ่เข้าใจก็ทักหาเอื้อยใหม่
เออ เดี๋ยวเราสิเอาอันเอาจะเล่น WhatsApp บ่
WhatsApp นี่
เออเออทัก WhatsApp มันเลยจังสบาย LINE เราบ่มักเล่น
เอ้ยก็บ่ได้เล่นไลน์เอารูปเด้เดี๋ยวทุกคนจำรูปนี้ไว้เด้อเด้อสาวน้อยดงบั้งไฟเสื้อสีฟ้าเอื้อยเลือกเป็นเป็นคนเลือกให้เอง
ฉันก็เลยให้เองผู้งามเนี่ยบ่มีไผหรอก
<laughs> ถ้าเฮาสิลงคลิปนะสมมุติว่าอาจจังซี่นะนะ
เนอะ
ลงคลิปก็เป็นไม้บวก
ไม่บวก
ไม้บวกจังซี่แล้วก็ ตัวนี้เด้ออัปวิดีโอ
เออ
อัปวิดีโอจังซี่อนุญาตก่อน
วิดีโอนี้ความยาวต้องเท่าใดขึ้นมา
ประมาณเฮาสร้างใหม่ๆนี่เอาเก้านาทีแปดเก้านาทีแปดนาทีห้าสิบนาทีเพราะว่าเราอยากให้เขาเจ้าเบิ่งขันชั่วโมงไวๆกันเฮาสร้างไปหลายนาทีปุ๊บก็เขาเจ้าเบื่อเฮา
เออ แม่
แบบคนสร้างเอาคลิปอิหยังก็ได้ประมาณแล้วสมมุติว่าตัวนี้เนาะสมมุติจะซื้ออันนี้บ่บ่ได้ลงแท้
เออ
สมมุติเอาตัวนี้ลงก็ เอ่ออันนี้ค่ะเพลงนี้สิบ่ลงเด้อ
เลย
แล้วก็ถัดไป
ตัดไปแล้วมันก็สิลงเองบ่โลด
ถัดไปก่อนแล้วก็สิมีจังซี่ก่อน เอ่ออัปโหลดจังซี่เนาะเป็นสาธารณะแต่ของเอื้อยแต่ของเอื้อยนี่ปิดก่อนค่ะแต่ว่าอันนี้บ่เป็นหยังอัปโหลดจังซี่เลยก็ได้ ก็ลงไปเลยคลิปอิหยังจังซั่นจังซี่เอา
อืม มีแต่ถ่ายกันเว้ากันอยู่ในห้องการแล้วลองเบิ่ง
อืม นอกนั้นก็บ่ได้มีหยังหลายเพราะว่าสร้างรายได้ให้น้องเรียบร้อยแล้วทุกคนมีแต่ว่ามีให้หน้าที่น้องสาวก็แค่แบบว่า ไปหาคลิปลงหาคลิปลงแล้วก็มาเม้นในช่องเอื้อยก็ได้
เอาเบอร์จะไว้ให้อันนี้ อำเภอเนี่ยฝากติดตามด้วยเด้อทุกคนเด้อหากระสา <laughs> จักสิเป็นเท่าใดแหละ
สาวหน่อยดงมาไฟเนาะโอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวเมียก็จะขอตัวไป อ่ากินข้าวอีทางนอกเนาะเมียก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แล้วก็น้องน้อยเนาะสั่งน้องน้อยขึ้นมาใหม่เนาะทุกคนน้องน้อยซื้อแล้วก็ซื้อน้อย ก็เมียก็จะขอจบคลิป <laughs> จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมไปไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปแล้ว สบายดีบ๊ายบาย